Spike drop นะ
ดูเช็คก่อน
C C C
30 seconds left.
C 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 C.
สวยครับ
เจอ one tap แค่นั้นแหละ
วอลแรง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 
Phoenix CT
สวยครับ
Last player standing. One enemy remaining.
Bang, bang. มีโค้ดพี่น้อง
Long Sheriff Sheriff.
สวย
โอ้
What the fuck?
Well play, bro.
แล้วกู play default เลยแค่นั้น ต้องหาข่าวในแรมที่โดยที่ไม่ตาย
โอเคยูบี
To B to B to B.
อ่ะ
โอ้ โดนแฟดว่ะ
Market one market one market.
Reyna market.
One flanking, one flanking.
Two CT, two CT.
Last player standing.
You will not kill
สองตัวสองตัวขวา เฮ้ย <laughs> สวย <laughs> ขนาดมันโดน ผมเป็น market เป็น market
Omen market.
60 60 Omen.
One enemy remaining.
Warp smoke หรือหลอกไม่ใช่แล้ว
Standing.
What?
ได้
What the fuck?
แค่
เดี๋ยวไปประตูปิด ไม่มีใครแคร์ A เลยเหรอนึกว่าวิ่งไป A กัน
ดูเลยอยู่
One enemy remaining.
น่าเข้า market market market.
One mid top.
Last player standing.
โอ้ ผม top mid หนึ่งตัว
Spike down B.
สวย market หนึ่งตัว
One enemy remaining.
วางอยู่วางอยู่ โอ้ สวยครับเพื่อน
โอ้ my god <laughs> ระเบิด
เลยน่าหลบได้ โอดินนั่นระวัง เหยียดเก้
แต่ไม่ใช่ฝั่งเราแน่
Open up the sky!
หน้ามึงนะ
ๆหน้ากู
Last player standing.
ปกติ
สวย
Thrifty.
โอเค
Down A.
Down and out.
แล้วสับโอ้โห smoke
Fully smoked. Stim beacon here. Still got it.
สวย
Skye back site
แรมแรม
Molly.
เอ้าเอ้าอยู่ที่ใครวะ
อยู่ที่ไซเฟอร์
Sky low, Sky low.
That's three.
One enemy remaining.
And four.
ฝั่งซ้ายเฮ้ยวางมาวะเบสเบส อะไรกันอะไร
Spike down A.
เสกโล
ทำอะไรเนี่ย40 40สวย นี่ ไปแล้วหนึ่ง
ตายแล้ว เสกวอล
You will not kill my ally.
ปุ๊บ
นี่ไงแล้วก็ตายเหมือนเดิมเหมือนอยู่ซ้ายเลยเปล่าวะขวาแหละมันน่าจะ rotate
น่าจะตายแล้ววางบีแล้วไง
เออ รอดักตัวหนึ่ง
Spike planted.
ฟรี
เจ็ดเคมีปืนแล้ว
เอาขวามี ใจเย็นนะ
One enemy remaining.
ไอ้ใครตรงนั้นอะ
Last player standing.
ไม่โดน
โอ้ยเฮียคุยเกือบเลยสัตว์
เปิดเพื่อน เฮีย อยู่นิดนึงเอาพี่อยู่นี่นะ
มุมนี้ไม่ก็มุมนี้
หรือไม่ก็วิ่งไปซีเลย
เฮ้ย เอ้าได้ด้วย
อะไรเหี้ยอะไรวะเนี่ย